น่าจะเป็นผีนางรำพี่มันยังไม่ตายเลย
มันไปไหนวะมันอยู่ไหนวะตอนเนี้ย
มันไฟกับผมอยู่เนี่ย พี่แขนไป
พี่แขนมาอีกโอ้ย
พี่แขน
เชลเล่โคตรยากเลยตาบอดรัวๆเลยมาดิมาดิมาดิ
กระหังเต็มท้องฟ้าเลย
ไปไหนแล้ววะ โอ้เชี่ยแล้วมันวาร์ปโคตรเร็ว อุ้ยโมเดลแม่งทำโคตรโอ้ อย่างสยองเลยโมเดลอะ ไปไหนแล้วมานี่ดิ โอ้
อยู่พี่แขนอยู่
โหมันวาร์ปโอ้ยมาดิมาดิมา ตีจนขวานพังแล้วตอนนี้ โอ้ยเชี่ย
โอ้ยพี่แขน้
โอ ยมองไม่เห็น มันทำพี่ตาบอดรัวๆเลยแม่ง
โอ้โหพี่แขนกระทืบเท้า
โอ้
โคตรแรงอ่ะ
มาดิมาดิมาดิโอ้ยอีผีเวน
ลุม
ลุมอยู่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 มันบักมันบักมันบัก
พี่แขนไปเลย
นางรำตายแล้วเหรอทำไม
ลุมพี่แขนอยู่ลุมพี่แขนอยู่
มันอาจจะหายไปแล้วก็ได้
เหล็กเอาเหล็กมาแบ่งบ้างจะทำไฟฉาย